งามเอ็มมี่ฮะงามสำเนียงฮะีสิปะ่ะเนี่ยงามกว่าเฮาจุ่มโอ้โเสียง <c oughs> เราให้เอาขึ้นนี่มันจะบวเพื่อนรอเวลาหน้าเหมืนเด้วเนาะ คนเศ้าเัมนแน้ฮงตกแหงเข่าขกาเลลัเก้าเรเอ้ยเมื่อไดบ่มาเนี่ยตกแหงก็เก้ามาเศร้านี่ยังไขเนี่ยแตนมาหลังจากกินเข่ากินน้างแล้วคนแงนนนหงเจ็กตกแหงอันตรายไปได้สบายดูด้วยมดีสบายดีน,ยน,น,ยดน,น่องที่น้องไดซื้อขุดถุดข้นที่เก่าขุดเดินอันี้กั้มาพ่อกันอนนี้กัคนตกช่วงนี้กับช่ง ใบใบต่า,ตางคนินเขาปีน่านอีนนี่แหละเนยไม่ถห็นไปเลยใสท่างใดก็พ่ได้กหมนนตกว่าสิเข้าไปอันทังวัดู่ได้หนโต๊ะตกเลยเขาไปบ้กนไป,ไไปไ้นั่นงนี่ทางเที่ยวสกดแดงเข่า,าขประตูแล้วไปแล้วเข่าประตูมาตั้งแล้ว,ลว,ลวไ,ไปแล้วทาเที่ยวสะก็ได้เข่าบานไปยังแล้วรถ แจังดกระสอบนี้คื่แม่งเป็นกำลังใจแล้วก็ตการางสมบูรณ์าคือเดิน้ยัขนตกขนเล่นมาแล้วเดือนแปดใ้สีเข่าพันศาละขนตกต๊คัดต๊แงะอรเีโตก็แต่ว่ามาจากบ้านจนสีมื่อบ้านยังบ่โอ้าโต๊คัดต๊แงบดเคืนเหมือนบดมือบดคลืนเนาะน้ำสีท่วแล้ว อี่งามเลยน้าเลยงามเลยบ่าก้านะไปสิงามอีด้อตางามออไม่ด้ว่าวนงามอยู่ว่าขาวานเจ้านะหวานล่ะพูดอันนั่นแหละวานล่ะเนาะใส่ปุยเลย อกเง่งงงตอนวันเดือนแปดเ่าเป็นเลยบ้เวปมันออกมันตายว<บ>้วกูได้โต๊ะขากะลีวันนี้นะนำจะไรทางฮึแจกเดือนนั้นแปดออกมากืหอนี่ได้โต๊ะขากะลี กกันเต้ตื่นนอนบุแห้งกับพอดีแล้วทางหน้าข่พนักาสิดูดดบโน้นแน่เหมือนี่บุญพนลงมาให้บุญเศร้านี่ไปซื้อน้ำมันก่อนปุ๊บวิทย์บาแล้ทางรองนะยังเดินโน้นเหมืนี่อีกประมาณอันอาทิตย์หนึ่งบ่ญแล้วกับเรือจักน้อยแล้ว คนสิมาดำจ้างกับโบมี่ยากอะไรว้าเจ้าอ้บรรยากาศผมตกฮะข้านเข่าข้านเข่าเหนื่อยที่สองปีแล้วเอาเบดำนะเนี่ยคือช่วงขึ้นโค้งนีก กินบ่ได้เลยส่วนนี้เนาะอันตรายอัา่ะะนะนน่ไม่เสีอะนมันกืนน้ำเนาะแบ่ลท่เองตาอได้อาหนาท่าว่าออกว่า ่าด้านแห่งเออทำเพื่อนีเพื่อนเอาหายฮะหลวงพ่จักเออเอาบัวหูด้ว่าเอาแบบไรว่าสก๊อตติติดอ์นั่นกันม้ยอืออือ

ฮะอ๋อเซ็ตฮักักหอมยอะบ้าเล่ฮะอ๋อโอ้อปปออออสามสีนอนฟังเสียงคนแน่นอเอาเลยเพือนกับทสี่ยวอลไรตีลังการนอนแล้วเสร็จออกหลักก็ปัดออกหล้กก็ปูวันนี้เพิ่นแล่วเ้ยเล่วอ,อ,อะไรีนห้อง ทั้งไอเป็นยังไเอาขคืน z ูงก็เก้าคนท้งขาวายอดเป็นเห็ดนั่นแหละทา้งไอกลางเป็นคืนข o o หน้ามันจากเพื่อนเราเพื่อนเจ้เห็ดหายงคาแล้ว เัยียมันเปื่อนเรี๋มือนอแล้วหละมือมืดขันชนมันเข่ามือมืดโอ้โอ่อมนนี่มาแปลกเลย นี่วาแปลกเคลืนสนุกย่องได้ไหมนี่ว้าแต่โปรงงามไวทังได่เลยนี่วะโอ้พน้าใหา้โอเป็นส้นเก่าเขาโอ้เพมมาเพิ่เปียกมาแต่หาเราไม่ได้เราไม่สองสามตจทย์นี่นอ้องเอ้เราไม่ตาบอดทางกันเลยเนี่ยตัวนี้ยังเซตบ่ออ,อู่นี่บออ่อ เจ้ากระซีซุบๆหน้ามืออีละอืมบ่เจ้ามันบอกเจ้ากระเช้าอะไรนี่เจ้ากระหาหาอันเล็กมาแคะแคะแคะออกค่อยออกบัแล้วมันเจ้าอยู่เพื่อนอะไรเจ้าก็ค่อยเซตออกไปอี่ยงใดมันสีงามเงือนจะขอเห็ดเอาอืมบล้วเ้าก็ค่อยสอค่อยยังงอกฮะว้าหายเห็ดบอกเพื่อนเพื่อนคี่ได้เด้ค่ะอืมไปเสียนั่น ฮะเออย่าเห็ดได้วบนนี้เด้อเพื่อนขี่ไยเส็ตเนาะปันยังกู่้เดียวมันก็โลเลยเนาะงามเลยเลยงามเด้เนาะเวลาปัดเพื่อนกับมันเือนเพื่อนดีกันเพื่อนงามมามี ฮะงามสัมไหนฮะดูสิวะนี่งามกว่าเฮาอีกโอ้ฮงามกว่าเฮาอีกว่ะจ้ะแม่นยังได้เฮือนมันงามกวัยแล้วราคาเฮือนมันหลายไดลหลายแสนด้นี่ราคาเจ้าห้าดีว่านางแสนบ่ฮักเดี๋ยวกาดข้าวไมได้อเป่ว้าว ส่างว่าเทอบ่อมี่กระดองแล้วกระดองก็ะเจี๊ยนบอบมี่อายเราปะอาไพว้ามีคูมาซื้อชองแสนก่อยกับพ่อขาวเนี่ยมึงแม่แกแม่แกมีสีสันขึ้นแน่ไนเลยนะเอาทาขอบบงกบนะงานธนาเอาแต่ขอบยืนนั่นกับพอแล้วเราปะงามงาม เดินสี่ัดเบินลตึงโอ้ท้อหัปันปันงางโงามงามงามแล้วเราบอเฮืออนสะพนนะเรียบร้อยขวดละคนจันไม่แล้วได้อห็นหากกปานออกงามมันจากบือเงี้ยมันเปียกแล้ทึงนอก่ะปวดไปเพื่อนได้คถ้าบอกเอาโกยเรียบร้อยโอ้ ว้าวอยู่มันห่อนแห้งมันบบบมันเห็ดนิดบัจจักมองอยู่บน่แบมันแดดคือสิบวต๊เนาะแลวตะเน่ต๊ะว้าตกงามตกงามเลยนี่ตกบอลมตกบ่วแรงเด้ฝ้าบัเหลือบบัดังว้่นี่ยังอะไรโอ học mà ซิ gì งามเบิ่งนํา nó แฮงามครับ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  mà đi đây. <laughs> ห่ามนาเก็บเขาไว้ในเฮือนนี่ล่ะมันเกี่งน้่นเพระาะว่าในเฮือนแล้วแล้วโอ้เก็บเขาในเฮือนนี่อัอืมไอควันแล้วห้องน้ำก่อนโอค้คนก็ไม่ได้หัวโอ้หลุดเลยเนอะเดี๋ยวเขาวไว้ในผ่านะ เงินาพา้ามะอาดเขางงจังเออตัดง้ได้เงินนะฮะซื้อผ้าปูบอลเนอะบอลจังบดดับเนอ,เอ,อาาะตัดัก บนี่อันนัมันเป็นระเบ,บียบคนน่าได้เวลาแล้วว่า <laughs> เัน้ทมงาโอ้มเออ้อทง่ายง่ายการว้า,าก็สีจนแก่ไงเนะอาเสาซะเดอ้อใบเลยเสาร์เสาร้สาซเล่นใบเลย ไฟเลยทางไฟทางมันแล้วบาดนี้ได้เวลาแหละเดินมาติดทางเทินกันเลยมาอัปเดตเดินทางตารางกันอโอ้ฝนมันตกโอ,อ้ไปได้ได้เวลาไ,ไปไฟไ,ไปมันแบบนี้ึอ <c ười> <c ười> คักคักคักดำอุ่มทุ่งเลยออไปอรเบอร์โทันแล้วลตันฝนบตกก็เรียบร้อยแล้วฝนตกว้าวักบัวสิเป็นวันวันนี้แล้วน,น้ำท่วม้อ อือวัวเป็นวัดแล้วบบบนี้นี่เลยฮะเป็นอาหารงัวงัวกนเมียนไห่เบิ้ลไห่ยอนน้อยเบิ้งเดอร์นี่ลงมือเด้มีนั่งจากชิ้นเขาชิ้นน้ำแล้วบ่าวหน่อยกับ่าวโจ้บ่าวโจ้แล้วชิ้เขาไปทางห้องน้ำอีกเพราะว่า ท่นสร้างในสร้างแล้ว่าให้ท่าขึ้นสีช้งสูงห้างน้างัจังมาเพื่อน่งามเด้อนย่างเด้อเดินองเม์คือสุดยอดแหละไปก็ได้ทั้งน่ะนพี่ลมลมมานนี้แหละนย่งนี้ ปัยังบอกนี่ยังบัในท่าข้งนอกนทางเอฟซีฮาโอ้บัท่าข้งนอกบอเก็บเก็บยังไงต้องเก็บเพราะว่ามีสีตัดอยู่แล้วเตาเบิงน้ำกันว่ามันสีออกมาแบบใดแต่เฮาคิดว่างามเน่นอนบอพิษวางเน่นนอนงามงาม ทุ่มใจลายลกับเพื่อนน้องนี่ถือว่าเอากับ่านประสบการณ์มาแล้วพอมาเจอเพื่อนหลังนี่เขาแล้วก็ถือว่าเป็น,นเป็นแบบสุดยอดเลยยังไงสุดยอดตัวใ ok, หญ่ไปบนบงพ่ะสิงห์อับประตูเขาลงเบิ้งเอาไปเดี๋ยวเห็นนะอ่าเดี๋ยวเข่าจังน้อยลงเบิ้งลเงอ่า บูเองดึงมาดึงซงเพิ่นงามงามเด้อนมัยากจัดการทั้งนี้มาเพิ่นตัดทั้งลมโอ้ บ่มีบ่คือไผ่หรืบ่มีไผคืออีก มือติดมันวัดกาวบ่วัดกาวยังเปียกบ่มันสุมเนาะมันถึงไอโฟนเนาะมันถึงไอโฟนมันถึงไอโฟนพี่น้อง เือนสะโฟนก็ใส่ประตูเรียบร้อยละแต่ประตูเรียบร้อยแต่บร,ร่ได้ยางไปอบฝนตกนี่อยู่ในบรอบนี่แหละตกครับตกแน่ดีนาอเนี่ยฝนสาดแถว ฟ <ừ. S 2> ัดแล้วบ่ทางเฮือนขอเฮือนครวห้องนั่นด้ หมาเงาะเรามาเขียนคิวน้วเขียนวางได้บายบใบมากเหรอคะพอเฮาบ่ได้มีบัวมีหยังกันนะพอมีสีสันน,น้อย เขาเบิ่งทั้งบอจโวแล้วกันทาห้องน้ำอีกได้ที่นี่อ่าอ เนี่ยอีละเออสั้นไลยเออใส่ยังเป็นแจ้งสบางอืมสั้นไลยโอ้กอใหญ่เลยืนาะบ่เสื้อไม่ไดยังใช่บ่ได้อันนี้เขาไหวแบบมีราเขตคนมาเฮือนอ่ะเขาเขาออกมาปูเสื้อเจ้าสิปูห้องพื้นแบบ นี่ไว้ไปแขกคน,น,นมาเพื่อนมาซรานเป็นเรียบเป็นงานนี่ฮะปูนี่คน,นบริสัทธ์เหรอ โอ้หน้าไปนี่ดำอุ้มทุ่มแบบนี้โอ้โหปานยังอ๋อลักพิาไวัยเถอะโอ้ข้าเขามาท่ากี่นี่หัวเราวอลไรโอ้โออมิลกิ้งอือเนี่ยทีแรกคนเอาขึ้นทั้งรอให้เอาขึ้นนี่มันจะบวดเพื่อนรอเวลาอาบน้ำเหนื่อยเยอะเนาะ

อเไปยืนชัวร์เลยนายแล้วน้ำน้ำเต็มเส็มอย่างบ๊วเปื้อนเลยอืมถักฟันยังบันมาทำที่ก็นเพื่อนครัวเรียบร้อยมีใจเพิ่นแล้วทั่วบุรีแบบแล้วก็มาปัดมากวดเพื่อนครัวให้เพิ่นใหญ่ตู้ใหญ่ยังมาบัดนี้ขวดได้เลยอ โอยจะได้ลูกฮันโกยเมี้ยและก่ะให้าเรือนขอเรื่องพั่วแล้วให้เพิ่ีเมืน่ย้เพิ่ม้่ินตู้ให้าไปดองงาด้เยมือห่อไงขเตรจ่มใเตรจยมตาคนก็ต้บครัด มาเจอกระ,ะ,ะ,ะต่ายากรตายน่าดูเลยงามงามงามนะท่านในกระถางที่ตามไปเมืนะ่อวานอีกคลิปนี้เจ้ากวนพี่น้องเข้าไปในคลิปหน้าสบายดีเด้อ